ริชเนลสวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเคสวันนี้กันนะคะ อันนี้จะมีเนื้อปลิ้นออกมาสักนิดนึงนะคะ
ลูกค้าโอนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลูกค้าตัดเองนะ
สี่ร้อยห้าสิบเลย
ไม่ใช่มือไปโดนเนาะ
โอ้เพราะมันไปสิบสี่วิแล้วเมื่อกี้
อ๋อสิบสี่วิของพี่
อืม
อืมเล็บแข็งมากเลยเธอ
ใช่
ใช่ นิดนึงนะคะ นิดนึงนะ ขึ้นมาละ เห็นไหม
อืม
ที่เมื่อกี้ถามว่าทำไมมันถึงเจ็บตรงนี้อ่ะ เนี่ยค่ะ ตรง ตรงเนี้ยก็คือเนื้อมันปิดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วไอ้แง่งตรงเนี้ยแหละที่เรากดไปแล้วเราเจออะ ตอนเนี้ยกดไป
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม เห็นไหม
เจ็บอยู่นิดนึง
ใช่ มันเป็นแง่งตรงเนี้ยค่ะ ที่มัน ที่ ที่มันทิ่มอยู่ ก็เลยบอกว่าถ้าบางทีเราตัดเองอ่ะ เราตัดไม่ถึงค่ะ ถ้าเริ่มเจ็บๆมาตัดที่ร้านดีกว่า จะได้ไม่ ไม่เป็นแผลด้วย
เล็บทรงนี้ยังไงก็ต้องตัดที่ร้าน
ใช่ ต้องตัดที่ร้าน
อืมพอพอเล็บมันเล็บมันลงข้างล่างเลย
อืม ไอเนื้อที่มันปลิ้นออกมาตรงเนี้ย ลูกค้าจะให้ตัดไหมคะ หรือว่าจะปล่อยให้มันยุบเอง
เนื้อ
เนี่ยค่ะ มันเป็น มันเป็นแบบว่าแผลมันนานแล้ว สักพักมันก็เลยดันเนื้อที่ข้างในอ่ะ มันดันออกมา
เขาเป็นแม่ คือเจ็บไหม
อืม
ตอนเนี้ย เดี๋ยวลองดู ตอนเนี้ยเคลียร์เจ็บไหม เจ็บไหม
แป๊บแป๊บครับนิดนึง
แป๊บแป๊บ ถ้า ถ้ายังแป๊บอยู่ก็ยังไม่ต้องตัดแตะตรงเนี้ย
เออเออ
ยังเจ็บอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวรอมันก่อนนะ เดี๋ยวรอดูรอบหน้า ถ้ารอบหน้ามันไม่ยุบไปก็ค่อยตัดออกนะคะ
ได้ครับ
ไอ้ตรงที่โบ้งๆอยู่นั้นบีบได้ไหมอ่ะ
เบาลงไหม
ลอง
ยังมีอะไรทิ่มอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบีบนิดนึงนะ
เมื่อกี้มันเหมือนแข็งๆเลยนะ
ใช่ มันเป็นแข็งๆตรงนี้ไง
อือ
แต่ยังสั้นกว่าของพี่ผู้หญิง ของพี่ผู้หญิงยาวกว่า เราแกตัดลึกเข้าไปถึงนี้
อืมของพี่ผู้หญิงนั้นหนองตรงปลายนู้นด้วย
<laughs> โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเอาสำลียัดให้นะคะ
ได้
เดี๋ยววันนี้จะหยอดยาแก้อักเสบไปให้ ถ้าลูกค้าจะรับยาแก้อักเสบไปหยดเองที่บ้านก็เดี๋ยวแจ้งที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ
ได้ครับ
ขวดละร้อยเก้าสิบบาท นิดนึงนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ